สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่ ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ NISSAN MARCH ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบสอง ครับ เครื่อง หนึ่งจุดสอง เบนซินครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถศูนย์บาทไปเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถนะครับคุณลูกค้า มือเดียวออกห้างครับผม สีสันสวยงามครับ เงาเงาช่ำๆไปเลยครับผม คันนี้นะครับ เป็นรถมือเดียวออกห้างเลยนะครับผม ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ พร้อมใช้งานได้เลยครับผม สีเงาเงาช่ำๆไปเลยครับ ยางใหม่ๆดอกเต็มๆแน่นๆเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมข้างในกันเลยนะครับ ภายในนะครับคุณลูกค้า Full Option เลยครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับผม เบาะปรับสูงต่ำได้นะครับผม มาพร้อมกับระบบถุงลมนิรภัยครับผม เกียร์ออโต้ครับ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายครับ ขับง่ายสะดวกสบายกันเลยทีเดียวครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาชมเบาะหลังกันเลยนะครับ เบาะหลังนะครับ คุณลูกค้าใหม่มากครับผม แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับ เจ้าของเดิมดูแลรักษาอย่างดีครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมข้างหลังนะครับผม ด้านหลังนะครับ กว้างมากครับผม ใหม่มากครับ อุปกรณ์ของเดิมนะครับ ออกข้างอยู่ครบหมดเลยครับผม ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ และผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องด้วยเลยนะครับผม จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับ ว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม โอเคครับ ชึ่งเดียวทีเดียวสตาร์ทติดง่ายครับ โอเคครับมาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับผม ใหม่มากครับคุณลูกค้า ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเลยครับ แห้งๆเดิมๆเลยครับ นี่เครื่องติดอยู่นะครับผม เสียงเครื่องนะครับฟังเพราะมากเลยครับผม แห้งๆเลยครับไม่เยิ้มไม่ซึมครับ และที่สำคัญนะครับ ผมดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผม ผมเข้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญนะครับผมผมรับประกันเลยครับ ไม่มีชนหนักครับผม ไม่มีน้ำท่วมครับ และไม่เคยติดแก๊สครับผม เดิมๆเลยครับคันนี้ ประหยัดน้ำมันมากครับ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับผม จะขับใกล้ขับไกลทางเรายินดีเลยครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม